โรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป
บริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนบ้านบางคราม โครงการบ้านขนม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กำหนดเป็นแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนการป้องกันและปราบปรามการทุจริตตามยุทธศาสตร์ของกระทรวงศึกษาธิการ โดยให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาดำเนินโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา กิจกรรมขับเคลื่อนหลักสูตรต้านต้านทุจริตการศึกษาระดับสถานศึกษาเพื่อให้เกิดจิต คุณลักษณะห้าประการของโรงเรียนสุจริตได้แก่ ทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียงและมีจิตสาธารณะ ได้ดำเนินตามแนวของปฏิญญาโรงเรียนสุจริตทั้งสามด้านคือ ด้านป้องกัน ด้านปลูกฝัง และด้านการสร้างเครือข่าย โรงเรียนบ้านบางครามจึงได้จัดโครงการบ้านขนมขึ้น เพื่ออบรมให้ความรู้นักเรียน เสริมสร้างทักษะอาชีพ และดำเนินกิจกรรมที่ปลูกฝังคุณธรรมหลายประการ โรงเรียนมีพื้นที่ของสวนกล้วย สวนมะพร้าว และวัตถุดิบในการผสมของขนมมากมาย และเพื่อฝึกให้นักเรียนมีอาชีพติดตัวในการดำรงชีวิตได้ กลุ่มแรกที่ได้รับการฝึกอบรม เป็นกลุ่มนักเรียนยากจน และค่อยๆขยายกลุ่มเพื่อเพิ่มเติมตามความเหมาะสม วัตถุประสงค์ เพื่อให้ความรู้และทักษะในการบริหารจัดการของบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนบ้านบางคราม สอง เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะในการผลิตพัฒนาและจัดจำหน่ายขนม บริแก่ผู้บริโภค บนพื้นฐานของความซื่อสัตย์สุจริตและอยู่อย่างพอเพียง เพื่อนำวัตถุดิบที่มีอยู่ในโรงเรียนและชุมชนมาเป็นส่วนผสมของขนม ก่อให้เกิดมูลค่าและรายได้เสริมให้กับชุมชน เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ นักหนึ่ง นักเรียนมีความรู้และทักษะในการบริหารจัดการบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนบ้านบางคราม ก็สอง นักเรียนมีทักษะในการผลิต การพัฒนาและจัดจำหน่ายขนม สาม นักเรียนได้รับการพัฒนาคุณลักษณะห้าประการของโรงเรียนสุจริต สี่ นักเรียนทำงานร่วมกับบุคคลอื่นได้อย่างมีความสุข เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนมีความรู้และทักษะในการบริหารจัดการบริษัทสร้างการดี สอง นักเรียนสามารถผลิตและจำหน่ายขนมได้ สาม นักเรียนมีรายได้จากการเข้าร่วมโครงการบ้านขนม สี่ นักเรียนสามารถที่จะนำความรู้ไปใช้ในการประกอบอาชีพได้ สถานที่ดำเนินกิจกรรม ที่ทำการบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนบ้านบางคราม จัดกิจกรรมที่โรงเรียนบ้านบางคราม ระยะเวลาการดำเนินกิจกรรม เริ่มโครงการ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิ้นสุดโครงการ สามสิบ มีนายน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การดำเนินงานกิจกรรมบริษัทสร้างการดี แต่งตั้งบุคลากรรับผิดชอบบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนบ้านบางคราม จัดทำแผนการประชาสัมพันธ์บริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนบ้านบางคราม รับสมัครนักเรียนที่ประสงค์จะดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนบ้านบางคราม จัดอบรมเชิงปฏิบัติการบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนบ้านบางคราม คณะกรรมการสืบค้นข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อตัดสินเลือกโครงการตามแบบสกศูนย์หนึ่ง คณะกรรมการเขียนโครงการเสนอครูที่ปรึกษาเพื่อพิจารณากลั่นกรองความเป็นไปได้ของกรองโครงการตามแบบสกศูนย์สอง โรงเรียนแจ้งผู้ปกครองนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการเพื่อให้ความยินยอมตามแบบสกศูนย์สาม นักเรียนดำเนินการยืมเงินสำหรับการดำเนินงานตามแบบสัญญายืมเงินตามแบบสกศูนย์สี่ นักเรียนบันทึกผลการปฏิบัติงานตามแบบสกศูนย์ห้า นักเรียนลงบัญชีเงินสดคงเหลือประจำวันตามแบบสกศูนย์หก นักเรียนจัดทำใบสำคัญแปลงใบเสร็จตามแบบสกศูนย์เจ็ด นักเรียนจัดทำบันทึกการประชุมตามแบบสกศูนย์แปด นักเรียนถอดบทเรียนหลังการดำเนินกิจกรรมตามแบบสกศูนย์แปด นักเรียนวัดและประเมินผลโครงการตามแบบสกสิบ มีการติดตามตรวจสอบการดำเนินงานจากปปชสปทน้อยตามแบบสกสิบ เอ็ด มีการติดตามตรวจสอบการดำเนินจาก ปปช สพฐน้อย ตามแบบ สกสิบสอง จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีเพื่อสรุปงบ งบดุลในการดำเนินงานในรอบปี จัดทำรายงานผลการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี สกสิบสามทับหนึ่ง จัดทำรายงานผลการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี สกสิบสามทับสอง ผลการดำเนินงานสอดคล้องกับคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริตดังนี้ ทักษะกระบวนการคิด การวิเคราะห์กิจกรรม การเขียนโครงการ มีวินัย รับผิดชอบงานนี้ที่ได้รับมอบหมาย ซื่อสัตย์สุจริต การจัดซื้อจัดจ้าง การทำบัญชีรายรับรายจ่าย อยู่อย่างพอเพียง การใช้ทรัพยากรในการดำเนินกิจกรรมอย่างประหยัดคุ้มค่า เกิดประโยชน์สูงสุด นำสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด จิตสาธารณะ การแบ่งปันความรู้ การร่วมหุ้น กิจกรรมสาธารณประโยชน์ จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ขยายผลการดำเนินงาน กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กิจเป็นกิจกรรมที่ให้สมาชิกในบริษัทสร้างการดีได้เรียนรู้การทำขนม ประกอบไปไปด้วยขนมโดนัทจิ๋ว ซาลาเปาแฟนตาซี และเค้กหรรษา โดยให้สมาชิกเรียนรู้จากวิทยากรก่อนลงมือปฏิบัติ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสมาชิกในบริษัทด้วยกัน การจำหน่าย โรงเรียนบ้านบางคราม มีกิจกรรมมีกิจกรรมการจำหน่าย และให้บริการผลิตภัณฑ์ให้แก่นักเรียนและคุณครู ตามงานหรือเทศกาลต่างๆ เช่น เปิดบ้านวิชาการ สหกรณ์ร้านค้าของโรงเรียน โดยในการจำหน่ายจะมีการกำหนดราคาอย่างชัดเจน ขนมโดนัทจิ๋วชิ้นละสองบาท ซาลาเปาแฟนตาซีชิ้นละห้าบาท กับเค้กหรรษาชิ้นละห้าบาท การผลิต คุณครูจะควบคุมดูแลการผลิตของนักเรียนตั้งแต่การผสมวัตถุดิบ การปรุง และการปรับและการใส่ตกแต่งผลิตภัณฑ์ ในการผลิตขนม จะสร้างขนมที่ให้ดึงดูดความสนใจกับลูกค้าและผู้บริโภค ผลิตขนมที่น่ารับประทาน มีสีสัน และมีประโยชน์ การคิดค้นและพัฒนาผลิตภัณฑ์ สมาชิกบริษัทสร้างการดีร่วมกันระดมความคิด ศึกษาค้นคว้าและเสาะหาวัตถุดิบของชุมชน เพื่อนำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ขนมที่น่าสนใจและแปลกใหม่อยู่เสมอ การออกแบบผลิตภัณฑ์ สมาชิกในบริษัทสร้างการดี ช่วยกันคิดค้นผลิตภัณฑ์อยู่บ่อยๆ เพื่อดึงดูดความสนใจของผู้บริโภค ตราและสัญลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ สำรวจแหล่งจำหน่ายผลิตภัณฑ์ สมาชิกบริษัทสร้างการดี โดยเฉพาะฝ่ายผลิตและฝ่ายประชาสัมพันธ์ ร่วมกันลงพื้นที่เพื่อหาแหล่งจำหน่ายเพิ่มเติม นอกเหนือจากภายในโรงเรียน และสหกรณ์โรงเรียน บุคลากรโรงเรียน เพื่อให้ตลาดกว้าง สมาชิกดังกล่าวจึงลงชุมชนเพื่อหาจุดจำหน่ายเพิ่มเติม เช่น ตามร้านค้าขายของชำ ร้านอาหารเช้า ตามบ้านเรือน และสถานที่ราชการใกล้ๆ โรงเรียนบ้านบางคราม เพื่อประชาสัมพันธ์และตรวจสอบความต้องการของตลาด การประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ผ่านช่องทาง และการสื่อสารอย่างเช่น เพจของโรงเรียนบ้านบางคราม เฟซบุ๊กของคุณครู เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กของโรงเรียน และเครือข่ายผู้ปกครอง การแลกเปลี่ยนเรียนรู้และขยายผล การแลกเปลี่ยนเรียนรู้และขยายผลในสถานศึกษาเริ่มจากคุณครู ศึกษาค้นคว้าลองผิดลองถูกในสูตรของขนม จากนั้นคุณครูก็จะนำมาอบรมปฏิบัติการให้กับนักเรียน สมาชิก บริษัทสร้างการดี นักเรียนเกิดการเรียนรู้ แลกเปลี่ยนกันจนมีความถนัดในการทำขนมมากขึ้น ก่อนจะนำความรู้เหล่านี้ไปสอนน้องๆ พี่ๆ รุ่นต่อไป รวมไป รวมไปถึงสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประกอบอาชีพในภายภาคหน้า ประโยชน์ที่ได้รับจากการดำเนินโครงการบริษัทสร้างการดีของโรงเรียนบ้านบางคราม นักเรียนมีความรู้และมีทักษะในการบริหารจัดการบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนบ้านบางคราม นักเรียนมีทักษะในการทำขนมให้มีความแปลกใหม่สะอาด ถูกหลักโภชนาการบนพื้นฐานความสุจริตและอยู่อย่างพอเพียง นักเรียนได้รับการพัฒนาคุณลักษณะความสุจริต ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะการทำงานและทำงานร่วมกับบุคคลอื่นอย่างมีความสุข โรงเรียนบ้านบางคราม ได้จัดทำบริษัทสร้างการดีเป็นปีแรก หากมีข้อผิดพลาดประการใด ขอน้อมรับคำติชม เพื่อที่จะนำมาปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาบริษัทสร้างการดีให้ดียิ่งขึ้นต่อไป เพื่อที่นักเรียนจะได้ฝึกทักษะอาชีพ นำความรู้ที่ได้ไปใช้ประกอบอาชีพสุจริตในภายภาคหน้า โรงเรียนบ้านบางคราม ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ